Body ซีรีส์อาชญากรรมไซไฟแนวท้าทายสมาธิคนดู เล่าเรื่องราวในปี สองพันยี่สิบสาม นักสืบซาฮาราฮาซัน พบศพชายปริศนาในลองฮาเวสในลอนดอน เป็นชายเปลือยไม่ทราบชื่อ มีรอยถูกกระสุนทะลุตา แต่ไม่มีรอยกระสุนออก มีแผลที่คิ้วด้านขวา ที่ข้อมือมีขีดสามขีด และขีดแนวทะแยงอีกหนึ่งขีด ไม่มีรอยนิ้วมือ ไม่มีหลักฐานประจำตัว นอกจากนี้นักสืบอัลเฟรด เฮลลิงเฮด พบศพเดียวกันในจุดเดียวกันในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เช่นเดียวกับนักสืบชาลส์ ไวท์แมน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และนักสืบไอริส เมเปิลวูด ในปี สองพันห้าสิบสาม ขณะที่พวกเขาแต่ละคนต่างพยายามสืบหาร่องรอยและเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น แต่แท้จริงแล้วพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการสมรู้ร่วมคิดที่ยาวนานหลายทศวรรษที่ต้องการจะทำลายลอนดอนเพื่อสร้างโลกใหม่ที่มันสวยงาม นักสืบทั้งสี่คนจากสี่ช่วงเวลาจะสามารถช่วยเมืองนี้ก่อนที่จะสายไปได้หรือไม่ เมื่อเล่ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็คงจะทำให้สับสนมากขึ้นไปอีกว่าไอ้เรื่องของเส้นเวลา เรื่องราวของการวางแผนวินาศกรรมสร้างโลกใหม่ เรื่องของการพยายามหยุดยั้งเหตุร้าย และที่สำคัญที่สุดก็คือ เพราะเหตุใดตัวละครจึงสามารถวางแผนและคิดค้นแผนการที่มีอายุนับร้อยปีได้อย่างซับซ้อนขนาดนั้น ถ้ายังไม่ดูซีรีส์แล้วมาดูรีวิว หรือดูการสปอยเรื่องนี้ รับรองว่าคงจะเข้าใจยากอย่างแน่นอนล่ะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review ของเราจึงขอเล่าเรื่องย่อของซีรีส์ Body ใหม่แบบนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนเรื่องราวทั้งหมดของ Body ทาง Super Review Channel จึงขอสรุปเรื่องและเล่าใหม่ทั้งหมดเพื่อความเข้าใจในเนื้อเรื่องที่มันง่ายขึ้นครับ และหากใครยังไม่ดูซีรีส์ก็ขอให้ไปดูก่อนนะครับ และหากการเล่าเรื่องครั้งนี้มันขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัย และหากท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดจะเสริมเรื่องเข้ามาในคอมเมนต์ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ อีเลียสแมนนิกเป็นเด็กชายที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการขาดแคลนความรัก พ่อทิ้งไปแม่ก็ยกให้กับสังคมสงเคราะห์ดูแลนะฮะ และสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็ส่งต่อมาให้กับครอบครัวหนึ่ง เขาก็เลยไม่รู้ว่าความรักมันคืออะไร โตขึ้นมาพร้อมกับความเกลียดชัง มีแนวคิดที่จะเปลี่ยนโลก และต้องการจะสร้างโลกใบใหม่ที่ทุกคนเป็นที่รักครับ และเมื่อเขาโตขึ้นนะฮะก็ได้ทำงานเป็นตำรวจและก็ได้ไต่เต้าขึ้นไปถึงผู้บังคับบัญชาตำรวจเลยนะครับนั่นก็คือในปี สองพันห้าสิบสาม ซึ่งในช่วงเวลานี้เองนะฮะกาเบรียลเดโฟศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ควอนตัมในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็สามารถร่วมกันคิดค้นเครื่องเดินทางข้ามเวลาได้ครับและอีเลียสแมนนิกนะฮะก็มาพบเข้าก็ใช้เครื่องเดินทางข้ามเวลาเนี้ยเดินทางย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ และเขาเนี่ยก็ได้เลือกตัวตนใหม่ของเขาเป็นจูเลียนฮาร์เกอร์ซึ่งก็เป็นตระกูลที่มีเงินมีทองในอังกฤษในช่วงเวลานั้นครับ จากนั้นนะฮะก็เริ่มสร้างฐานความมั่งคั่งเป็นเจ้าของธนาคารและก็รวบรวมสมาชิกไพร่พลตั้งลัทธิโลกใหม่ขึ้นมาครับ จากนั้นก็ออกแบบธนาคารโดยมีห้องนิรภัยใต้ดินและก็ใส่ระเบิดลูกใหญ่นะฮะที่สุดเอาไว้ด้านในด้วยแล้วก็เริ่มวางแผนเป็นร้อยปีเอาไว้สำหรับในอนาคตให้ตัวเองเป็นใหญ่ที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ครับ แต่เขานะฮะคงไม่สามารถอยู่เป็นอมตะถึงร้อยปีได้นะครับจึงวางแผนแต่งงานให้ตัวเองนั้นออกลูกออกหลานมาซึ่งในปี สองพันห้าสิบสาม ก็จะได้เป็นอีเลียสแมนนิกนั่นเองนะฮะ ดังนั้นนะฮะจูเลียนฮาร์เกอร์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จึงได้วางแผนแต่งงานให้ตัวเองนะฮะแต่งกับลูกสาวของฮิลลิงเฮดนักสืบคนสำคัญของช่วงเวลานั้นนะฮะ จากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไปตามแผนของเขาเรื่อยๆจนมาถึงปี สองพันห้าสิบสาม นั่นแหละนะครับ แต่เรื่องราวนะฮะและเส้นของเวลาเนี่ยมันก็ได้แตกออกจากกันก็เพราะว่าในปี สองพันห้าสิบสาม ในวันที่ฮาร์เกอร์เนี่ยจะเดินทางเข้าเครื่องเดินทางข้ามเวลานะครับเมเปิลวูดเนี่ยที่เป็นนักสืบของช่วงเวลาปีนี้นะฮะได้รู้ความจริงเรื่องเครื่องข้ามเวลาและมีกราเบียลเดโฟที่เป็นนักฟิสิกส์ควอนตัมนะครับและก็ฮาซานนักสืบที่ใช้ชีวิตมาจนถึงปี สองพันห้าสิบสาม เนี่ยได้บอกถึงหายนะให้กับเมเปิลวูดได้ฟังเกี่ยวกับการระเบิดครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ทำให้คนเสียชีวิตนับแสนรวมถึงลูกของฮาซานด้วยนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของผู้บังคับบัญชาการอีเลียสแมนนิกในช่วงสมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ก่อเหตุและใช้เหตุการณ์นั้นนะฮะสร้างตัวตนนะครับจนเป็นใหญ่ในปี สองพันห้าสิบสาม นี้แหละนะครับ แต่นักสืบเมเปิลวูดเองก็ไม่ยอมฟังเธอนะฮะส่งสัญญาณให้ผู้บังคับบัญชาตำรวจและอีเลียสแมนนิกเนี่ยได้เข้ามาพบเครื่องเดินทางข้ามเวลาจนได้และก็แน่นอนนะครับว่าอีเลียสแมนนิกก็ได้จัดการกับทุกคนและตัวเองก็ได้เดินเข้าในเครื่องเดินทางข้ามเวลาและย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็เริ่มวางแผนสร้างโลกใหม่ที่ทุกคนเป็นคนที่รักที่เขาคิดเอาไว้นั่นแหละนะครับ แต่ในการเดินทางครั้งนั้นนะฮะกราเบียลเดโฟนักฟิสิกส์ควอนตัมก็ได้พยายามเข้าขัดขวางและก็ตามเข้าไปในเครื่องเดินทางข้ามเวลาครับ แต่นักสืบเมเปิลวูดเนี่ยนะฮะกลับเป็นคนที่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาแมนิกซะเหลือเกินนะฮะที่สั่งเอาไว้ว่าให้ขัดขวางทุกคนเอาไว้เธอก็เลยยิงปืนใส่กราเบียลเดโฟในเครื่องข้ามเวลาเข้าที่ลูกตาด้านซ้ายเลยครับ เครื่องเดินทางข้ามเวลาก็เลยแตกเส้นเวลาออกเป็นสี่เส้นเวลานะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม และก็ปี สองพันห้าสิบสาม ครับ ร่างของกราเบียลเดโฟจึงไปอยู่ในช่วงเวลาทั้งสี่นะฮะในลองฮาเวสเลนในลอนดอน และนักสืบทั้งสี่คนที่ต่างช่วงเวลากันสี่ช่วงเวลาก็คือฮิลลิงเฮดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ไวท์แมน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฮาซาน สองพันยี่สิบสาม และเมเปิลวูด สองพันห้าสิบสาม ได้พบร่างของกราเบียลเดโฟนอนเปลือยกายในลองฮาเวสเลนและต่างคนก็ต่างพยายามสืบว่าร่างนี้คือใครครับ จากนั้นนะฮะนักสืบแต่ละคนในสี่ช่วงเวลาก็สามารถปฏิปต่อเรื่องราวและตามข้อมูลที่ตัวเองมีนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่านักสืบที่อยู่ในช่วงเวลาปีที่มากกว่าจะสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวได้มากกว่าเพราะมีข้อมูลจำนวนมากในช่วงปีก่อนหน้านี้ไว้อยู่ในมือหรือฐานข้อมูลก่อนอยู่แล้วครับ และที่สำคัญนะฮะอีเลียสแมนนิกหรือเซอร์จูเลียนฮาร์เกอร์ก็ได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและอนาคตนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาก็เลยวางแผนให้นักสืบทั้งสี่คนนั้นนะฮะมีส่วนร่วมในแผนการสร้างโลกของเขาไปด้วยเลยครับ โดยการทำให้ทุกคนนั้นตกเป็นเครื่องมือผ่านการวางแผนที่แยบยลโดยที่เขาตั้งใจจะใช้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ในสมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะฮะโดยการวางแผนให้มีการวางระเบิดเมืองในช่วงเวลาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นสมัยที่เขาเนี่ยเป็นวัยรุ่นเป็นช่วงที่จิตใจบอบบางที่สุดและสับสนที่สุดนั่นแหละนะครับเป็นคนจุดระเบิด ซึ่งระเบิดนะฮะก็ได้ถูกเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ตอนที่เขาสร้างห้องใต้ดินในธนาคารของเขานั่นแหละนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะนักสืบทั้งสี่คนก็สามารถเชื่อมโยงเรื่องราวเข้าหากันจนได้โดยการสื่อสารเชื่อมโยงโดยตัวละครแต่ละตัวได้พบกันในช่วงคาบเกี่ยวของกันและกันนะครับ หรือการเดินทางข้ามเวลาของบางคนจึงช่วยกันหาทางหยุดยั้งวัฏจักรที่เซอร์จูเลียนฮาร์เกอร์สร้างขึ้น คือเมเปิลวูดในปี สองพันห้าสิบสาม เดินทางข้ามเวลาไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บอกให้นักสืบฮิลลิงเฮดรับรู้เรื่องราวทั้งหมด เช่นบอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยจะถูกเซอร์จูเลียนฮาร์เกอร์ใช้เป็นเครื่องมือจับแต่งงาน จนมีลูกเป็นบรรพบุรุษของอีเลียสแมนิกในเวลาต่อมานะครับ และก็บอกว่าเขาจะถูกสังหารในวันที่จะมีการย้ายตัวครับซึ่งการย้อนเวลาของเมเปิลวูดก็ประสบความสำเร็จนะฮะทำให้ฮิลลิงเฮดนั้นสามารถปลูกฝังความผิดบาปในใจของอีเลียสแมนิกหรือเซอร์จูเลียนฮาร์เกอร์ได้สำเร็จจนเปลี่ยนใจวางแผนยกเลิกแผนการระเบิดในปี สองพันยี่สิบสาม ได้สำเร็จครับ ซึ่งวิธีการก็คือตัวของเซอร์จูเลียนฮาร์เกอร์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในวันชราใกล้ตายแล้วนะฮะก็ได้บันทึกเสียงของตัวเองใส่แผ่นเสียงเอาไว้เพื่อให้ตัวเขาเองในอนาคตที่เป็นวัยเด็กนะฮะที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้ฟังเพื่อยกเลิกลดทอนและบรรเทาความเกลียดชังของเขาลงครับ โดยแผ่นเสียงนั้นนะฮะก็ถูกมอบให้กับไวท์แมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และไวท์แมนก็เก็บซ่อนไว้ในกรอบรูปในผับของตำรวจจนฮาซานที่มาจากอนาคตในปี สองพันห้าสิบสาม เดินทางข้ามเวลาเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม มาพบเข้าและก็เปิดให้กับอีเลียสแมนิกได้ฟังในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ และเมื่ออีเลียสแมนิกไม่กดระเบิดเส้นของเวลาทั้งหมดก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ตัวของอีเลียสแมนิกในวัยรุ่นก็หายไป และเมื่ออีเลียสแมนิกไม่มีตัวตนในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะไม่มีตัวตนในอีก สี่ ช่วงเวลาด้วยครับ และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอีเลียสแมนิกหรือเซอร์จูเลียสฮาร์เกอร์ และเรื่องราวของศพชายปริศนาก็กลายเป็นว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีใครเลยผ่านเหตุการณ์ดังกล่าวครับ และ Bodies ก็จบลงณตรงนี้ครับ นั่นก็คือพล็อตเรื่องหลักของ Bodies ที่ดูเหมือนว่าในช่วงแรกๆนะฮะจะเล่นท่าไม่ยากเกินไปนักแต่เมื่อดูเข้าจริงๆแล้วนะฮะซีรีส์ก็มีรายละเอียดยิบย่อยที่เล่นท่ายากเกินกว่าท่าบังคับที่จะดูเพียงผิวเผินและจะเข้าใจได้ในทันทีครับ และที่สำคัญนะฮะต่อให้ใครที่เก่งขนาดไหนมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดในซีรีส์ก็คงจะเป็นอะไรที่เล่ายากนะครับการจะเล่าให้ใครฟังให้เข้าใจแบบแทงทะลุก็คงจะเป็นได้ยากด้วยเช่นกัน และคิดว่าจะมีเพียงแค่ผู้กำกับกับคนเขียนบทของซีรีส์เท่านั้นแหละนะครับที่ทำได้ครับ แต่สิ่งที่ดีงามมากก็คือผู้กำกับสามารถเล่าความซับซ้อนออกมาในแบบที่เราเข้าใจได้เฉยเลยนะฮะ ตัวละครมีมากมายหลายคนแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาในการจดจำครับแน่นอนนะฮะว่าความยุ่งเหยิงของเนื้อเรื่องและตัวละครที่มันเกี่ยวพันกันนานนับหลายทศวรรษนั้นรวมถึงหัวใจของเรื่องก็คือการหยุดยั้งการระเบิดครั้งใหญ่การเดินทางข้ามเวลาและตัวละครที่ช่วงเวลาหนึ่งคิดแบบหนึ่งแต่ก็เปลี่ยนความคิดไปอีกช่วงเวลาหนึ่งที่มันต่างกันครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าดูไปก็อดคิดถึงซีรีส์เรื่อง Dark ของ Netflix ไปไม่ได้เลยนะครับ เพียงแต่ Dark เนี่ยซับซ้อนกว่าเยอะนักแสดงมากกว่าเยอะนะฮะและจำตัวละครได้ยากกว่าแต่ที่สำคัญคือมันมีความดีงามกว่า Body เท่านั้นเองครับ สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือซีรีส์ในช่วงหกตอนแรกนะฮะเราดูไปแล้วก็สงสัยไปตลอดเวลาว่าตัวละครหลายคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันเนี่ยโดยเฉพาะนักสืบทุกคนนั้นมันมีความสำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องนักหนา หลายครั้งก็ยังเผลอคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีตัวละครหลายตัวก็ยังได้นะครับและดูเหมือนว่าแทบจะไม่เกี่ยวกับโครงเรื่องหลักในการสืบหาตัวตนของศพปริศนาเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งหากจะมีคนที่มีน้ำหนักที่เกี่ยวข้องกับการตามหาความจริงมากที่สุด ก็คงจะมีแต่นักสืบซาฮาราฮาซันเท่านั้น ที่สามารถเชื่อมโยงเรื่องราวก่อนหน้านี้สองช่วงเวลา และหลังจากนี้อีกหนึ่งช่วงเวลาในอนาคตเข้าหากันได้ และก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยับยั้งเหตุการณ์ระเบิด เป็นผู้คุมชะตาชีวิตของคนหลายแสนคนในลอนดอน และเป็นคนที่ทำให้เรื่องราวทุกอย่างนั้นมันปิดฉากได้อย่างสวยงามครับ ต่างกับคนอื่นนะฮะ เช่น อัลเฟรด ฮิลลิงเฮด ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซีรีส์ก็ไปเล่นเรื่องของความรักของเขาซะมากนะฮะ นักสืบชาลส์ ไวท์แมน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ไปเล่นเรื่องราวความจำเป็นที่ต้องทำบางสิ่งบางอย่าง และความสัมพันธ์อันดีกับเขากับเด็กสาวที่ควรจะสังหารแต่กลับมาผูกพันกันนะฮะ แบบพ่อกับลูกครับ และนักสืบไอริส เมเปิลวูดในปี สองพันห้าสิบสาม ที่มีปมหลายอย่างอยู่ภายในใจมากนะฮะ และก็แสดงให้เห็นถึงความตัดสินใจในการเชื่อฟังคำสั่งมากกว่าความถูกต้องที่ควรจะทำครับ แต่พอซีรีส์ดำเนินไปถึงตอนที่หกเป็นต้นไปนะฮะ โดยเฉพาะในตอนที่เจ็ดและตอนที่แปด ซีรีส์เขาสามารถทำให้นักสืบทั้งสี่คนมีความสำคัญกับเรื่องได้อย่างอัศจรรย์เลยนะครับ ไม่สามารถตัดใครไปได้เลย อัลเฟรด ฮิลลิงเฮด กลายเป็นคนที่เพาะบ่มความคิดและการเปลี่ยนแปลงให้ผู้วางแผนได้รู้สึกผิดจนล้มเลิกการล้างลอนดอนไปครับ ไอริส เมเปิลวูด ก็เปลี่ยนความคิดจากความซื่อสัตย์เป็นเลือกความถูกต้อง จึงตัดสินใจเข้าเครื่องเดินทางข้ามเวลาไปบอกเล่าเรื่องราวของคนวางแผนไปบอกให้กับอัลเฟรด เฮลลิงเฮด เพื่อนำไปเพาะบ่มในใจได้ดีเลยนะครับ ส่วนนักสืบซาฮาราฮาซัน ที่ใช้ชีวิตมาตั้งแต่เหตุการณ์ระเบิดในปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปี สองพันห้าสิบสาม ซึ่งเธอพยายามหาทางหยุดยั้งไม่ให้เกิดเรื่องเหล่านี้ตั้งแต่ในอดีตตลอดมานะฮะ ก็ตัดสินใจเดินทางย้อนเวลาข้ามอดีตกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม เข้าไปแก้ไขปมปัญหาชีวิตของผู้วางแผนจนสามารถยับยั้งเหตุการณ์ได้ครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือชายที่จะกลายเป็นศพปริศนาที่พบในลองฮาเวสเลนก็มีส่วนมากในการยับยั้งเหตุการณ์วินาศกรรมนะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องขอชื่นชมคนเขียนบททุกคนที่สามารถทำให้คนดูนั้นรู้สึกถึงความไม่สำคัญของตัวละครในช่วงต้น แต่กลับยกระดับความสำคัญขึ้นมาในช่วงท้ายได้อย่างดีงาม มันดีงามจนเรารู้สึกรักตัวละครเหล่านี้ทุกตัวเลยครับ เมื่อเราเล่าเรื่องมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็เชื่อว่าหลายคนที่ยังไม่ได้ดู Body ก็คงยังสับสนอยู่ดีครับ แล้วบอกตามตรงว่านะฮะ การเล่าเรื่องย่อของซีรีส์เป็นอะไรที่ยากมากครับ ทางที่ดีที่สุดก็ขอแนะนำให้ไปดูซีรีส์เอาเอง จึงจะเข้าใจแจ่มแจ้งมากขึ้น เพราะรายละเอียดปลีกย่อยและอนุภาคต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นมันมีมากเหลือเกิน และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เข้าใจง่ายที่สุด หรือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของ Body ก็คือ เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์นั้นนะฮะ มันเกิดมาจากการขาดแคลนความรัก และความพยายามที่จะต้องการชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปในอนาคตนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อดูจบแล้วก็ยังมีคำถามมากมายที่ตามมาและยังคงหาคำตอบไม่ได้นะฮะจนทำให้รู้สึกว่านี่คือจุดที่ทำให้ส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าต้องหักคะแนนซีรีส์ออกไปครับ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากการที่ผมเนี่ยดูไม่ละเอียดเองนะครับ อย่างเช่นนะฮะทำไมจูเลียนฮาร์เกอร์ทำไมถึงวางแผนในการสร้างโลกของเขาใหม่ได้อย่างซับซ้อนขนาดนั้นครับ หรือเรื่องราวทั้งหมดที่เราเห็นนั้นมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็วนลูปมาก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้งมาแล้วจนเซอร์จูเลียนฮาร์เกอร์เนี่ยรู้เรื่องราวช่องทางและช่องว่างทั้งหมดจึงรู้วิธีการแก้ไขปัญหาและก็วางแผนให้ทุกคนเนี่ยเป็นเครื่องมือของเขาได้ซึ่งอาจจะเดินทางข้ามเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้นะครับ ซึ่งไทม์ไลน์ของจูเลียนฮาร์เกอร์หรือแมนิกนะฮะมันเริ่มต้นจากการที่เขาเป็นวัยรุ่นในปี สองพันยี่สิบสาม และก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนถึงปี สองพันห้าสิบสาม ได้เป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจที่สูงสุดนะฮะและก็ค้นพบเครื่องเดินทางข้ามเวลาและก็เดินทางย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ วางแผนเรื่องราวทั้งหมดสร้างลูกสร้างหลานจนกลายมาเป็นแมนิกในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็วางแผนให้แมนิกนะครับมีความรู้สึกผิดจากการขาดแคลนความรักจากการที่ทุกคนไม่รักเขาและก็ให้เขานั้นจุดระเบิดซึ่งถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับแต่ในซีรีส์นะฮะก็ไม่อธิบายอย่างแน่ชัดว่าเพราะเหตุใดแมนิกเนี่ยจึงเลือกช่วงเวลาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนทำไมไม่ไปปีอื่นไม่ได้อธิบายว่าเพราะเหตุใดจึงทำให้นักสืบทั้งสี่คนเนี่ยเป็นหมากที่เขานั้นใช้ในการเดินตามแผนครับซึ่งหากนำไปเทียบกับซีรีส์เรื่อง Dark แล้วนะฮะในแต่ละปีของการเดินทางข้ามเวลาของผู้คนโดยเฉพาะตัวของพระเอกของเรื่องนะฮะมีความหมายชัดเจนครับเช่นปีที่มีการสร้างเครื่องผลิตไฟฟ้าปีที่โรงงานระเบิดนะฮะปีที่ตัวละครสำคัญมาเจอกันเรียกได้ว่าซีรีส์เรื่อง Dark นะฮะเล่นกับช่วงเวลาที่มีความสมเหตุสมผลนะฮะมีความหมายที่ชัดเจนแจ่มแจ้งและมีผลต่อเรื่องจริงๆนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีมากเยอะกว่าและสมเหตุสมผลกว่า Body อยู่พอสมควรเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะฮะ โดยภาพรวมทั้งหมดของซีรีส์ Body เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบท production องค์ประกอบศิลป์ก็ถือว่าดีงามมากนะครับ การสร้างบรรยากาศและสถานที่รวมถึงอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ก็สอดคล้องกับช่วงเวลาของซีรีส์ที่ต้องการเล่าครับ การควบคุมบรรยากาศและอารมณ์ของซีรีส์ก็ทำได้ดี การเปลี่ยนฉากและการสลับช่วงเวลาที่แม่นยำถูกจังหวะจะโคน มีการดำเนินเรื่องที่สนุกน่าติดตาม สร้างจุดพลิกผันของเรื่องได้ดีนะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับแน่นอนนะฮะสิบปากว่าก็ไม่เท่ากับตาเห็นนะฮะสิบรีวิวไม่เท่ากับการได้ดูเองดังนั้นหากใครชอบเรื่องราวสืบสวนสอบสวนนะฮะชอบการเล่าเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนชอบบรรยากาศของความเป็นนิยายวิทยาศาสตร์และชอบอะไรก็ตามที่เล่าเรื่องแบบสมบูรณ์แบบไม่ค้างคาใจในตอนจบนะฮะ Body ก็คือคำตอบที่ทุกคนควรไปพิสูจน์กับตาด้วยตัวเองครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบซีรีส์ Body จาก Netflix เอาไว้ที่ แปดเต็มสิบคะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ